รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกคนครับผมเกมใหม่ครับผมเกมใหม่ที่กำลังจะมาในตอนนี้ Speed Winner ในค่าย PG ครับผมโอ้โหรถแข่งว่ะมาเป็นรถแข่งว่ะรอบนี้ PG ออกมาแนวนี้เหรอ โอ้ย มาดูอัตราการจ่ายเกมนี้หน่อยมันเป็นยังไงเอ่ยขอดูหน่อย มีอะไรบ้างเนี่ยมี wild scatter โอ้โหตัวที่จ่ายแพงที่สุดก็จะเป็นรถสีแดงแล้วก็ร้อน ฝาเติมอะไรเนี่ยที่เติมน้ำมันถุงมือประแจอุ้ยอุ้ยสวยอุ้ยยังดูไม่จบเลยไหน ฟีเจอร์การหมุนฟรีเกมนี้ scatter 4ตัวผมหมุน8รอบ สัญลักษณ์ scatter เพิ่มตัวแต่ละตัวนั้นจะเริ่มการหมุนฟรีเพิ่มอีก2รอบโอเคการซื้อฟีเจอร์ซื้อได้ด้วยเกมนี้ น่าสนใจเกมใหม่ในค่าย PG ขอประเดิมหน่อยเลยที่30 บาทวันนี้พกมา300กล้วยเหรอสวยนะเนี่ยภาพแม่งสวยมากเลยเกมนี้นะ อุ้ย ขอรถแถวหนึ่ง ขอรถแถวหนึ่งขอรถแถวหนึ่ง อุ้ย แต่ไม่มีตัวคูณเอ้ยมานี่ไงตัวคูณโอ้โห มาเป็นคูณ6เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เกมใหม่ เท่าไหร่วะเนี่ยขึ้น super mega 1088 1818เอาเรื่องอยู่ เอ้ยคูณ7เลยเหรออุ้ยมีถึงอุ้ย มีคูณ7ด้วยเหรอ โอ้โหดอกนี้ลด แล้วโอ้โหเอาแล้วไง ถุงมืออีกเอาแล้วไง โอ้โหคูณ7บวกคูณ2ไป2อันเรียบร้อยแล้วไง รู้เรื่องเลยเกมใหม่บอกเลย เป็นได้เกมที่น่าสนใจอีกหนึ่งเกมแล้วไง ดอกนี้ 1,500เฮ้ยขอเล่น scatter หน่อยขอหน่อย4ตัวเกมนี้ ขอเห็นกับตาหน่อย อุ้ยคูณ8ก็มา ปัจแจ อุ้ยมีวายทั้ง2ตัวแต่ไม่มีตัวจ่าย อะไรวะเนี่ย รถว่ะโอ้โหรถไม่มา ปัจแจเหรออุ้ยสวยได้อยู่ปัจแจ มาคูณ220น้อยไปว่ะ มาขอหน่อยขอหน่อยมา โอ้โห มา ยังเหลือ2แถวได้ลุ้นอยู่ ไม่มาแต่สุดท้าย ว่าไงไม่เคย เอ้ย ให้ลุ้นไปเรื่อย มาก็มาเลยไม่ต้องให้ลุ้นมากหรอก สะสมคูณ2ถึงคูณ10ไหนเฮ้ยคูณจะสะสมอุ้ย อุ้ยคูณเยอะจังอะ ขอตัวจ่ายด้วยดีแหมจะคูณอย่างเดียวเลย10แถว1มาได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่ ถุงมือแถว3โอเคปาแจขอปาแจแถว2อุ้ยปาแจไม่มา เฮ้ย เอาอยู่นะผมว่าเกมนี้ค่อนข้างโหด การจ่ายของมันค่อนข้างโหดตรงคูณเกมนี้ โอ้โหเท่าไหร่เอ่ยดอกนี้3,000 เฮ้ยน่าสนใจว่ะแล้วคูณเก็บไปด้วยนะคูณก็จะล็อกอย่างนี้เลยนะไม่หาย มีตัวจ่ายไหมโอ้โห ว้าวหลาย โอ้ยคูณ21แล้วแถวรอบสุดท้ายขอหน่อย โอ้โหไม่มีตัวจ่าย เสียดายโอ้โหภาพโคตรสวยดูดิรถดิฟมาเลย ขออนุญาตขอสัก50ปัจเจ มาขอคูณด้วยเออมีคูณ6มีคูณ6ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่อุ้ยมาเป็นคูณคูณเท่าไหร่คูณ14เลยเหรอเอ้ย ธรรมดาสักที่ไหนล่ะเกมนี้ ขึ้นรางวัลเมกาเป็นที่เรียบร้อยน่าจะขึ้นซูเปอร์เมกานะ โอเคขึ้น super mega จริงด้วย มันน่าสนใจมากผมว่าเกมนี้ อีกสักพักก็น่าจะเข้าในไทยแล้วนะผมตอนนี้ อันนี้ผมเล่นของข้างนอกเนาะ น่าจะยังไม่มีเข้าครับผมโอ้ยพวกมันที่300มี10,000แล้วอะ ขอไม่เล่นต่อดีกว่าวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าครับผม ใครอยากดูเกมไหนก็ลองคอมเมนต์ทักทายหรือว่าคอมเมนต์บอกได้นะผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปกันต่อไปนะ วันนี้น้องรักสล็อตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีทุกคนมาก ขอบคุณนะผมขอบคุณ <laughs>